เจนนี่ไลฟ์ขายของได้ร้อยล้านจริงเหรอ หรือแค่ตัวเลขหลอกตา ประเด็นร้อนแรงที่กำลังเป็นที่จับตามองในวงการ Live Commerce ไทย เตรียมตัวพบกับปรากฏการณ์ที่เขย่าวงการขายออนไลน์ที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล ช่วงนี้ใครๆก็พูดถึง เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น กลับมาสร้างกระแสอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพลงฮิตติดหูหรือดราม่าแซบๆ แต่เป็นยอดขายถล่มทลายจากการไลฟ์ขายของบน TikTok ที่ทำเอายอดขายพุ่งทะลุร้อยล้าน ทำให้หลายคนสงสัยว่านี่คือของจริงหรือแค่ภาพลวงตา Live Commerce ไม่ได้ตาย แค่รอเวลาที่ใช่ หลายคนอาจจะคิดว่ายุคทองของการไลฟ์ขายของจบไปแล้วหลังโควิด สิบเก้า แต่การกลับมาของเจนนี่บน TikTok Shop แสดงให้เห็นว่า Live Commerce ยังมีพลังสร้างยอดขายได้อย่างมหาศาล แต่นี่อาจเป็นแค่จุดเริ่มต้น ดูเหมือนเล่น ๆ แต่ขายได้จริงเหรอ คำถามยอดฮิตที่ทุกคนอยากรู้ แม้จะยังไม่มีใครกล้าฟันธง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สิ่งที่ยืนยันได้แน่ ๆ คือกระแสความฮอตของเจนนี่ที่ฉุดไม่อยู่เหล่าดาราอินฟลูเอนเซอร์แบรนด์ใหญ่แบรนด์เล็กต่างต่อคิวรอร่วมไลฟ์ขายของด้วยกันอย่างไม่ขาดสาย ลองคิดดูสิว่าอะไรที่ทำให้เจนนี่กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดขนาดนี้ ล่าสุดเจนนี่ออกมาเปิดเผยยอดขายรวมตลอด หก วันสุดปัง พุ่งสูงถึง ห้าร้อยห้าสิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบสอง บาท เริ่มต้นจากไลฟ์แรกเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ทำยอดขายไปกว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาท จนถึงวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ปิดยอดวันเดียวทะลุ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท กลายเป็นสถิติใหม่ของวงการ Live Commerce ที่ใครๆก็ต้องเหลียวมอง แต่ยอดขายที่เห็นกับยอดเงินที่เข้ากระเป๋าจริงๆมันเท่ากันไหม นี่คือคำถามที่หลายคนกำลังจับจ้อง จากนักร้องลูกทุ่ง สู่แม่ค้าออนไลน์ร้อยล้าน เจนนี่หรือรัชนกสุวรรณเกตุ นักร้องลูกทุ่งและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังกลายเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโลกโซเชียลช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเฉพาะจากการไลฟ์ขายของบน TikTok ที่สร้างปรากฏการณ์ยอดขายพุ่งแบบที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน ปัจจุบันเจนนี่มีผู้ติดตามบน TikTok มากถึง สิบเก้าจุดเก้า ล้านคน รั้งอันดับสองของผู้ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในประเทศไทย ข้อมูลณวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รองจากวินวิลเลียมนักธุรกิจและอินฟลูเอนเซอร์ชาวสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวที่มีผู้ติดตามอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านคน แต่จำนวนผู้ติดตามเยอะขนาดนี้จะช่วยการันตียอดขายได้จริงๆเหรอ สำหรับคนที่ติดตามเจนนี่มาตลอดจะรู้ว่าเธอไลฟ์ขายของเป็นประจำและมียอดขายดีต่อเนื่อง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้มันเหนือความคาดหมายไปมาก เรื่องราวเริ่มต้นจากการที่เจนนี่ไลฟ์สดเพื่อชี้แจงประเด็นส่วนตัวเกี่ยวกับคุณแม่ แต่ระหว่างนั้นเองก็มีแบรนด์ต่างๆเริ่มติดต่อเข้ามาให้ช่วยรีวิวและขายสินค้าอย่างต่อเนื่อง ด้วยกระแสความสนใจที่ถาโถมเข้ามาในช่วงเวลาสั้นๆทำให้ไลฟ์นั้นกลายเป็นไวรัล จนทำให้ศิลปินดาราและเจ้าของแบรนด์ต่างๆพากันติดต่อขอร่วมไลฟ์ขายของกับเจนนี่ จากจุดเริ่มต้นที่ตั้งใจจะพูดคุยกับแฟนคลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เจนนี่ถูกยกให้เป็นแม่ค้าร้อยล้าน คนใหม่ของวงการ TikTok Shop โดยเฉพาะในการไลฟ์เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจนนี่สร้างสถิติใหม่ด้วยยอดผู้เข้าชมพร้อมกันสูงสุดถึง หนึ่งจุดสอง ล้านคนบน TikTok ถือเป็นหนึ่งในไลฟ์ที่มีผู้ชมพร้อมกันมากที่สุดในประเทศไทย และยิ่งเพิ่มความน่าสนใจเมื่อมี อัมพัชราภาชัยเชื้อ ซูเปอร์สตาร์ชื่อดังมาร่วมสร้างสีสันในไลฟ์ด้วย ผลลัพธ์ที่ตามมาคือยอดขายที่พุ่งทะยานอย่างไม่น่าเชื่อ สามารถสร้างยอดขายต่อวันทะลุ หนึ่งร้อย ล้านบาท กลายเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการ Live Commerce ในไทยที่ทุกคนพูดถึงมากที่สุดในช่วงนี้ ฟีเวอร์จนเชื่อว่าแค่โพสต์คำว่า เจนนี่ ก็เปิดการมองเห็น กระแส เจนนี่ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่บน TikTok แต่ขยายไปทั่วโลกออนไลน์ จนใครๆก็อยากมีส่วนร่วมในการพูดถึง ถึงขั้นมีการพูดคุยกันว่า ช่วงนี้ถ้าโพสต์มีคำว่า เจนนี่ การมองเห็นจะพุ่งขึ้นทันที นี่แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของเจนนี่ที่มีต่อโลกโซเชียลอย่างแท้จริง เพจดังอย่าง หนุ่มเมืองจันทร์ยังตั้งคำถามชวนคิดว่า อยากรู้จริงๆครับทำไมคนจึงไปซื้อของผ่านช่องทางของเจนนี่ เป็นหนึ่งร้อยล้านอยากรู้ทั้งในมุมของคนที่รู้เรื่องขายออนไลน์มุมของคนขาย และในมุมของคนที่ตัดสินใจซื้อขอเป็นวิทยาทานด้วยครับคำถามนี้จุดประกายให้เกิดการถกเถียงและวิเคราะห์กันอย่างกว้างขวาง โพสต์นี้กลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็วมียอดเข้าถึงเกิน หนึ่ง ล้านคน พร้อมการมีส่วนร่วม engagement จากแฟนเพจจำนวนมากถึง เก้าร้อยเก้าสิบสี่ คอมเมนต์ ที่ต่างเข้ามาช่วยกันวิเคราะห์และตอบคำถามว่า อะไรทำให้คนดูไลฟ์เจนนี่หลายแสนคน และพร้อมกดตะกร้าซื้อสินค้าทะลุ หนึ่งร้อย ล้านบาท นี่คือบางส่วนของคอมเมนต์ที่น่าสนใจ เสียงสะท้อนจากผู้คนที่ใช้โซเชียลมีเดียที่ช่วยอธิบายปรากฏการณ์เจนนี่ไลฟ์ล้านแตก หลายคอมเมนต์ชื่นชมบอกว่าเจนนี่ไม่ใช่ฟลุก แต่คือคนที่มองเกมออกเข้าใจทั้งระบบและจังหวะของการขายออนไลน์ สร้างฐานแฟนคลับได้จำนวนมากมาก่อน สิบเก้า ล้านใน TikTok ถือว่าไม่ธรรมดา เข้าใจออนไลน์มาร์เก็ตติ้งและอัลกอริทึมของ TikTok มากๆใช้เครื่องมือเป็นรู้จังหวะดันยอดรู้ว่าเมื่อไหร่ต้องยิงพลัง ฉลาดคิดเก่งพลิกเก่ง ขยันอดทนไม่ท้อแถมรู้จักให้คนเลยอยากช่วยซื้อ หลายคอมเมนต์พูดตรงกันว่าทั้งสนุกทั้งคุ้ม ลดราคาโหดมากบางอย่างเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ซื้อคือพลาด ถ้าคุณเป็นคนใช้สินค้านั้นอยู่แล้วคนกลุ่มนี้จะรอซื้อในไลฟ์ เจ้าของแบรนด์มาขายเองยิ่งมั่นใจว่าของแท้แน่นอน บางสินค้าไม่เคยรู้จักแต่เห็นในไลฟ์แล้วอยากลองสนุกดี ดูเพลินเหมือนดูโชว์แล้วก็เผลอกดซื้อทุกที เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นก็ได้แต่ชื่นชมว่านี่มันสุดยอดไปเลย ทำให้ผมนึกถึงคำพูดของพิมรี่พายที่ว่าเงินพิมพ์เยอะขึ้นทุกวันอยู่ที่ว่ามันจะไปอยู่ที่ใคร ยอดขายจริงเท่าไหร่ยังต้องรอดูหลังไลฟ์ อย่างไรก็ตามหลายเสียงในโซเชียลมีเดียก็สะท้อนในอีกมุมว่าตัวเลขที่เห็นระหว่างไลฟ์อาจยังไม่ใช่ยอดขายสุทธิจริงทั้งหมด เพราะยอดที่โชว์ขึ้นบนหน้าจอคือจำนวนสั่งซื้อ ออเดอร์ ในช่วงเวลานั้นผ่านช่องทางไลฟ์ซึ่งสุดท้ายจะไปจบที่ร้านค้าว่ามีอัตรายกเลิกเท่าไหร่ สินค้าตีกลับมากน้อยแค่ไหน ระบบหลังบ้านของร้านค้าสามารถจัดการออเดอร์มหาศาลได้ทันหรือไม่ และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม หนึ่งในเสียงสะท้อนจากผู้ขายก็มาจากผู้ใช้ TikTok ชื่อช่อง ฟ้าใสในคนที่เคยอ้วนๆช่องหลัก เจ้าของแบรนด์ ชาฟ้าใส ซึ่งเป็นหนึ่งในร้านค้าที่ร่วมขายของในไลฟ์ของเจนนี่ออกมาแชร์ประสบการณ์ตรงว่าหลังจบไลฟ์พบออเดอร์ถูกยกเลิกกว่า เจ็ดพัน รายการ แถมยังมีสินค้าตีกลับกลับมาอีกจำนวนหนึ่ง นี่อาจเป็นด้านมืดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จ ดังนั้นยอดขายหลักร้อยล้านในคืนเดียวอาจเป็นเพียงยอดที่รอการพิสูจน์จากการส่งมอบจริง แต่นั่นก็ไม่ได้ลดทอนพลังของปรากฏการณ์นี้ เพราะสิ่งที่เห็นชัดเจนคือ เจนนี่ กลายเป็นเคสตัวอย่างของ Live Commerce ไปแล้วในตอนนี้ แล้วคุณล่ะ คิดว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เจนนี่ประสบความสำเร็จในการไลฟ์ขายของ คุณคิดว่ายอดขายที่เห็นนั้นเป็นของจริงทั้งหมดหรือไม่ หรือมีปัจจัยอื่น ๆ ที่ทำให้ตัวเลขดูสวยหรูกว่าความเป็นจริง มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลย บอกเราหน่อยว่าคุณคิดอย่างไรกับปรากฏการณ์นี้